ในป่าลึกของป่าภูเขียว ชีวิตของลิงวอกภูเขาดำเนินไปท่ามกลางความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนกว่าที่ตาเห็น หนึ่งในกิจกรรมที่เรามักพบเห็นได้เสมอ คือการทำความสะอาดขนให้กันและกัน แม้มันจะดูเป็นเพียงการหาเห็บหาหมัดธรรมดา แต่แท้จริงแล้วนี่คือกิจกรรมทางสังคมที่ทรงพลัง เพราะหากเป็นจุดเล็กน้อยที่เอื้อมถึง ลิงก็คงทำเองได้ ทว่าเรามักเห็นพวกมันจับคู่นั่งเคียงกัน ใช้นิ้วมือค่อยๆสางขนตามแขน ขา และแผ่นหลังด้วยความตั้งใจ นั่นคือภาษากายของความไว้วางใจ และเป็นเสมือนสัญญาใจระหว่างกัน ไม่ว่าจะเป็นแม่กับลูก พี่กับน้อง หรือแม้แต่เพื่อนร่วมฝูง การทำความสะอาดขนคือสัญลักษณ์ของความผูกพัน โดยเฉพาะลิงรุ่นใหญ่ที่มักเรียกลิงตัวเล็กๆ มานั่งใกล้ๆ ก่อนจะเริ่มต้นสางขนให้ด้วยความอ่อนโยน และแน่นอน เมื่อถึงเวลาเจ้าตัวเล็กก็ต้องตอบแทน แม้จะใช้เวลายาวนานกว่าหลายเท่า จนบางครั้งเผลอหลับไปกลางคันก็ตาม แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป มีหลายครั้งที่ลิงตัวใหญ่ส่งสัญญาณให้ลิงตัวเล็กตอบแทน ทว่าเจ้าตัวเล็กกลับเดินหนีไปหน้าตาเฉย นอกจากในยามปกติ กิจกรรมนี้ยังเกิดขึ้นในเหตุการณ์พิเศษ หลังจากลิงตัวหนึ่งช่วยอีกตัวพ้นจากการทะเลาะวิวาท หรือหลังเสร็จสิ้นฤดูผสมพันธุ์ ตัวเมียมักหันกลับมาสางขนให้ตัวผู้ ในขณะที่ช่วงก่อนฤดูสู้ศึก ตัวผู้เองก็จะเอาใจด้วยการทำความสะอาดให้ตัวเมีย อย่างน้อยวันละ 3 ครั้งหลังมื้ออาหารใหญ่ ช่วงเย็นก่อนเข้านอน คือเวลาที่ฝูงจะจับคู่ทำความสะอาดกันอย่างจริงจัง ราวกับเป็นพิธีกรรมก่อนพักผ่อน แต่การสางขนไม่ได้หยุดอยู่แค่การเชื่อมสัมพันธ์ มันยังเป็นการรักษาพยาบาลที่ทรงประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กหรือใหญ่ ลิงในฝูงจะเข้ามาช่วยเลีย ช่วยทำความสะอาด แผลที่ดูรุนแรงจนเห็นกระดูก กลับสามารถสมานได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ จนเหลือเพียงรอยแผลสีขาวเรียบ ก่อนที่ขนจะขึ้นคลุมอีกครั้ง นี่คือสิ่งลึกลับของธรรมชาติที่ยากจะหาคำอธิบาย ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า การทำความสะอาดขน คือกิจกรรมสำคัญในการดำรงชีวิตของลิง ไม่ใช่เพียงเพื่อสุขอนามัย แต่เพื่อสายใยที่ร้อยรัดพวกมันเข้าด้วยกัน ในความเป็นหนึ่งเดียวของฝูง